คุณผู้ฟังครับ คุณเคยมีเพื่อนที่พูดน้อยแต่พูดทีเดียวโดนใจเหมือนโดนไม้หน้าสามฟาดลงกลางอกไหมครับ ถ้ายังนึกไม่ออก วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักชายคนหนึ่งที่พูดธรรมดา แต่เปลี่ยนจีนทั้งประเทศได้ในระยะยาวกว่า สองพัน ปี เขาคือขงจื๊อ และสิ่งที่ท่านทิ้งไว้ไม่ใช่แค่ปรัชญา แต่เป็นคู่มือการใช้ชีวิตที่ยังคงใช้ได้ แม้ในยุคที่เราสั่งชาไข่มุกผ่านแอป หนังสือเล่มนั้นชื่อว่า หลุนอวี่ หรือคัมภีร์วาทะขงจื๊อ วันนี้ผมจะถอดรหัสคำสอนจากครูใหญ่ของเอเชีย ให้ฟังง่าย ใช้ได้จริง และมีมุกบ้างพอให้หัวเราะได้นิดๆ part ที่หนึ่ง เริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนเถอะ ขงจื๊อไม่ใช่คนชอบสั่งคนอื่นนะครับ ท่านเริ่มจากปรับที่ตัวเองก่อน เพราะถ้ายังส่องกระจกแล้วตกใจตัวเองอยู่ จะไปพูดสอนใครก็ไม่ได้ 修身齐家治国平天下 แก้ไขตนเองก่อน ดูแลบ้านให้ดี แล้วค่อยว่ากันเรื่องประเทศ ถ้าแปลเป็นภาษาคนยุคนี้ก็คือ อยากเปลี่ยนโลก ล้างจานในอ่างก่อนไหมเพื่อน เสียงหัวเราะเงียบๆในใจหลายคนเริ่มมาแล้วใช่ไหมครับ part ที่สอง เรียนรู้แบบขงจื๊อ ไม่ใช่แค่จำได้ แต่ต้องเข้าใจ ขงจื๊อไม่เคยชอบให้คนเรียนไปสอบผ่าน แต่ท่านชอบคนที่ใฝ่รู้แบบหิวกระหาย ฉีเอ๋อฉีซีจื้อ ปูอี้ชัวฮู ได้เรียนรู้แล้วนำมาทบทวนเสมอ นี่แหละคือความสุข ซึ่งตรงนี้แหละที่ทำให้ขงจื๊อต่างจากอาจารย์ที่เรากลัวตอนม.ปลาย ขงจื๊อจะบอกว่าถ้าเรียนแล้วไม่เข้าใจไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่อยากเข้าใจเลย นั่นแหละค่อยน่ากลัว part ที่สาม ความดีไม่ใช่ของคนวิเศษ มันคือของคนทำได้สม่ำเสมอ มีครั้งหนึ่งลูกศิษย์ถามว่า คุณธรรมคืออะไร ขงจื๊อตอบว่า เหรินเจ๋อไอ้เหริน คนที่มีคุณธรรมคือคนที่รักคนอื่น ฟังดูง่ายๆ แต่ทำโคตรยาก รักคนที่เราชอบนะใครก็ทำได้ แต่ขงจื๊อบอก รักคนที่เราไม่ชอบนะสิ ถึงเรียกว่าคุณธรรม ใครเคยทำงานกับคนที่มาถึงก็เปิดพัดลมใส่เราโดยไม่ถามบ้างครับ ถ้าคุณยังไม่ต่อยเขา ถือว่าคุณเริ่มมีอิน หรือเหรินแล้วนะครับ <laughs> part ที่สี่ การปกครองไม่ใช่แค่ตั้งกฎ แต่ต้องมีหัวใจ ขงจื๊อพูดกับกษัตริย์ไว้ว่า 为政以德，譬如北辰，居其所而众生共之ปกครองด้วยคุณธรรมเปรียบเสมือนดาวเหนือที่ยืนนิ่ง แต่ดาวทั้งหลายหมุนรอบ นี่ไม่ใช่เรื่องดาราศาสตร์นะครับ นี่คือปรัชญาการเป็นผู้นำ ถ้าคุณมีหัวใจที่มั่นคง คนรอบตัวจะตามเองโดยไม่ต้องบังคับ เจ้านายที่ดีไม่ใช่คนที่สั่งเก่ง แต่คือคนที่ลูกน้องอยากตามแม้ไม่สั่ง Part ที่ ห้า ขงจื๊อก็เคยล้มเหลวเหมือนเรา ใครว่าคนเก่งไม่เจ็บ ขงจื๊อเดินทางทั่วจีน พยายามหากษัตริย์ที่อยากใช้หลักธรรมในการปกครอง แต่ก็โดนเมินใส่ โดนปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่า ครั้งหนึ่งท่านเคยพูดว่า จื้อฉี不可而为之แม้รู้ว่าเป็นไปไม่ได้ ก็ยังเลือกที่จะทำ มันไม่ใช่ความดันทุรังนะครับ แต่มันคือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เพราะโลกไม่เปลี่ยนเพราะคนที่ยอมแพ้ง่ายๆ วรรคทองแห่งหลุนอวี่ สั้นเหรินสิง ปี้โยหว่อซื่อเย็น ในสามคนที่เดินร่วมกัน ต้องมีหนึ่งคนที่เราสามารถเรียนรู้ได้เสมอ ขงจื๊อสอนให้เราถ่อมตน เพราะแม้แต่คนที่ต่างจากเราที่สุด เขาก็อาจมีบางอย่างที่เรายังไม่รู้ อย่าดูถูกใคร เพราะอาจเป็นเขานั่นแหละ ที่กำลังถือคำตอบชีวิตเราไว้ในมือ หนังสือหลุนอวี่ไม่ใช่แค่คัมภีร์ของปราชญ์แต่มันคือคู่มือของคนธรรมดาที่อยากมีจุดยืนโดยไม่ทำร้ายใคร ขงจื๊อไม่ได้สอนให้เราบินได้เหมือนเทพ แต่สอนให้เราเดินบนดินอย่างมั่นคง และไม่เหยียบคนอื่นระหว่างทาง นี่แค่ส่วนหนึ่งจากคัมภีร์หลุนอวี่เท่านั้นนะครับ ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันใช้ได้จริงว่ะ ผมขอแนะนำให้ไปหาอ่านฉบับเต็มเลยครับ รับรองว่ามีอะไรให้ทบทวนชีวิตได้ทุกหน้า ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ